อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ คลิปนี้พามาดูเจ้า Kubota แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ กับการไถพรวนที่นะพรวนดินครับพรวนดินแปลงผักนะ สังเกตที่คนขับดีๆนะครับ ตัวเล็กเลยฮะ ตัวจิ๋วนะฮะ โชเฟอร์ตัวจิ๋วนะครับ นี่นะ กับผานตราช้างเฮฟวี่พัดนะครับ ไปนิ่มๆเลยนะฮะบรรยากาศตอนใกล้จะค่ำแล้วครับ กับทำงานตอนเย็นๆนะ แต่จะได้ไม่ร้อนนะครับ คนขับนี่น่าจะสิบสามปีนะฮะกำลังเรียนอยู่ม.หนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวจิ๋วมากฮะอันนี้มากับผานหกใบนะฮะผานหกใบใบยี่สิบสี่จะเป็นผานของตาช้างนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเฮฟวี่พัดหรือเปล่าเราเข้าไปดูกันครับนี่พาเจ้านายมาด้วยครับ เจ้านายก็พ่ออุ้มอยู่นี่ครับนี้สีสันเดิมๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยฮะ เครื่องเครื่องก็เดิมๆ น่าจะ น่าจะถึงสิบปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แต่งท่อมานะ เสียงยังนิ่มๆเดิมๆสไตล์โรงงานครับ พาไปดูผานครับว่าเป็นเฮฟวี่หรือเปล่า โอ้เฮฟวี่พัดครับผานหกใบยี่สิบสี่นะเฮฟวี่พัดตาช้างครับหายแล้วใกล้จะจบแล้วครับเจ้านายลงนะเหรอเจ้านายมาดูนะพ่อก็ถ่ายคลิปไปด้วยครับเดี๋ยวเราไปดักรอดูมุมนู้นฮะอันนี้บรรยากาศตอนเย็นๆแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่
อ้าว เอารถไถจะมาแล้วรถไถมาแล้ว เดี๋ยวเรานั่งรอทางนี้เรายืนรออยู่ทางนี้ นี่นะครับให้ดูเจ้านายนะ นี่นะเจ้านายตบมือให้รถไถหน่อย ขอสามชาหน่อย โอ้โห สามชา เขาจะเจอ รถบรรทุกไม่ได้นะ ขอสามชาครับ หาตั้งลำมาแล้ว เอาเอาล้มล้มหลบมาหลบมารถมาแล้วเร็ว เจ้านายหลบแป๊บนึงครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไอ้ย
ไม่ใช่ ไม่ พูด
มาแล้วฮะ ไม่ได้เร่งเครื่องเยอะครับเดิน รอบเบาๆมาเลยนะ โอ้สี่เจ็ดศูนย์แปดครับขนาด สี่สิบเจ็ดแรงม้านะครับ มานิ่มๆเลย อาจจะเป๋นิดนึงนะครับ เราเดินตามเลยฮะ
ไม่ใช
ดิน่ก็ ใช้ได้นะฮะดินร่วนดีอยู่ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ที่เจ้าคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะฮะ กับงานไถพรวน พรวนดินนะพรวนดิน เตรียมปลูกผักนะครับเจ้านี้เขาจะปลูกผัก
ไม่ไม่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เอ
ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ ไม่ไม่